ท่านที่เคารพครับวันนี้เวิลด์แพลนท์นะครับ มากันที่จังหวัดตราด ถามว่าสถานที่นี้ตรงไหน ผมบอกไม่ได้หรอกครับเพราะผมก็ขับตามเขามา เพื่อจะมาตามหาสองท่านนี้แล้วบอกว่า เพิ่งใช้นะครับเวิลด์แพลนท์ มาปีที่แล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ไม่เต็มร้อยแต่พอปี ที่ผ่านมาพอเห็นผลผลิตเท่านั้นแหละปีนี้ตาลุกวาวใช้เป็นครั้งที่สองครั้งครั้งที่สองเนี่ยบอกใช้เต็มสูบเลยไปรู้จักกับเขากันว่าเมื่อใช้เต็มสูบหมายความว่าใช้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วเขาเกิดอะไรความอัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาท่านแรกชื่ออะไรครับพี่สาวแสนสวยครับ
ขวัญเมืองพิมพาพรค่ะ
ครับ
ผมบรรลือสุขอุ่นเรือนครับ
ไม่เราปลูกมังคุดกี่ต้นเนี่ยที่เนี่ยที่แปลงเนี้ย
ร้อยต้นค่ะ
เป็นร้อยต้น
ร้อยต้น นั่นกี่ปีแล้วอายุมัน
สิบแปดปีจ้ะ
แปดปี
สิบแปดปี
ครับ
จ้ะ
และ ก่อนหน้านั้นสิบเจ็ดปีสิบหกปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
มันก็
ออกมั่งไม่ออกมั่งค่ะ
ไม่ค่อยอยากจะออกเนี่ย
เหรอ
จ้ะ
เราทนทุกข์ทรมานมาสิบหกปี
ไม่ค่อยได้ผล ครับ
จ้ะ
นี่พี่บุญลือครับผมอยากจะถามพี่บุญลือมายืนยันกับผมซะจริงซะจังว่าใช้แล้วดีมากนะครับ
ตอนแรกก็ทดลองดูครึ่งหนึ่งก่อนค่ะต้นที่พ่นน่ะ กับอีกต้นที่ไม่พ่นมันผิดกันค่ะใบมันผิดกันเลยจ้ะ
ใบมันยังไงผิดกันมันผิดยังไงบอกผมสัก
ใบ ใบมันใหญ่หนาที่พ่นน่ะค่ะ
เหรอ
จ้ะที่ไม่พ่นมันก็
แล้ว
ธรรมดาค่ะ
เหมือนเดิมที่ผ่านมาสิบห้าสิบหกปี
จ้ะจ้ะ
แต่พอใบหนานี่เราเป็นไงเรารู้สึกว่า มังคุดนี่เขาดูกันที่ไหนที่ใบสิเนาะ
จ้ะ
เพราะถ้ามันปรุงอาหารดีมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น
ใช่ มันก็จะออกดอกดี
ออกดอกดี ไอ้ตัวนี้มันไปช่วยทำให้เป็นไงดอกเป็นไง
ดอกดีค่ะ
ดอกดีแล้วมันติดไหมติดทุก
ติด
ติดทุกดอก
จ้ะ
โอ้
ติดทุกต้น
ติดทุกต้นเลย
ครับ
พ่นไปอ่ะ
ครับ
ติดทุกต้น
ยิงทั้งบนนั่นจริง ยิงติดเยอะเยอะพะนี่ครับแล้วลูกใหญ่พะนี่อีก
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เนี่ย ก็คือว่า ไม่รู้ครับ <laughs> อันอย่างถ้าเป็น ต้นเดียวลูกเดียวเนี่ยจะใหญ่มาก ลูกจะใหญ่นะ
ครับ
เออ
เรามีอีกแปลงหนึ่ง
ก็
ก็แปลงเดียวกันนี่แหละ
แต่อยู่ข้างบนนู่น
อยู่บนนู่นแต่พอเดินไกลเลยลูกใหญ่นะ
ลูกใหญ่ เพราะเราอะไรไปพ่นเยอะหรือยังไงผม
ก็พ่นเหมือนเหมือนกัน
หรือว่าน้ำมาค้างถังเราเลยเทไปหมดเลย
<laughs> ก็พ่นเหมือนกันนี่
ไม่ครับ
พ่นเหมือนกันนี่
แหละค่ะอ่า
พ่นเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้แต่ว่ามันลูกใหญ่ชัดเจน
ครับ
จ้ะ
เราก็เลยมั่นใจ
ครับ
จ้ะ
ปีปีนี้ใช้วิธีใช้ทำยังไงบ้างปีนี้
ก็พ่น ลงดินหน่อยๆแล้วก็พ่นบนข้างบนจ้ะแล้วใบ นั่นค่ะ
แล้วเขาไปล้วงอะไรใต้ใบอะไรอย่างเขาไหม
อ่าจ้ะ
เออ
ล้วงด้วย
ส่วนมากจ้างเขาฉีด
ใช่ใช่
จ้างเขาฉีด
จ้างเขาเออ
จ้ะ
เราเรา
เราเราก็บอกเขาว่าให้ฉีดแบบนี้แบบนี้
จ้างเขาฉีด
จ้ะ
แล้ว
เออ
ผสมกันยังไงตอนนั้น
อันนี้ใส่สองร้อยซีซี
อืม
สองร้อยซีซี
ต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม
สองร้อยลิตร
อืม
จ้ะ
อ๋อและอันนี้ก็ใส่ไปยังไง
สิบ
ครับ
สิบสองช้อน
สิบสองช้อน
อืม
ต่อน้ำสองร้อยลิตรจ้ะ
สอง
ช้อนนี่ขนาดนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออเออนี่เหรอนี่ช้อน
เออขนาด
ใช่
นี่
ช้อนนี้
อ่า
ช้อนนี่
จ้ะ
แล้วสิบสองช้อน
จ้ะ
น้ำสองร้อยลิตร
จ้ะ
ใช่
แล้วอันนั้นสองร้อยซีซี
จ้ะ
น้ำสองร้อยลิตร
จ้ะ
รวมกัน
จ้ะ
พ่น ให้คนงานพ่น
จ้ะ
แต่เราสั่งเขาอย่างนี้
สั่งเขาแบบนี้
แบบนี้แล้วเป็นไงพอหลังจากพ่นแล้วกี่วันพ่นครั้งหนึ่ง
เจ็ดวันจ้ะ
เจ็ดวัน
จ้ะ
เจ็ดวัน
จ้ะ
แล้วเป็นไงเห็นเห็นมันเป็นไงมันเกิดอะไรที่
อืม
มหัศจรรย์ของเราบ้าง
ดีเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าใบดีอะไรดีทุกอย่างเลยค่ะ
เห็นชัดเลยภายในเจ็ดวัน
จ้ะ
เจ็ดวันแรกหลังจากนั้นใส่เข้าไปซ้ำอีก
จ้ะ
ครับ
ตามสูตรที่เราตั้งใจนี้ไว้
จ้ะ
อืม
แล้วเคมีอย่างอื่นเราใส่บ้างไหม
ส่วนมากไม่ได้ ปนอย่างอื่นเลยค่ะถ้าฉีดตัวนี้แล้วปุ๋ยทางดินก็จะใส่
เรายังให้อยู่
จ้ะถ้าเราซื้อยาอย่างอื่นเราจะต้องมีส่วนผสมหลายอย่าง ซื้อยาตัวนั้นตัวนี้ปุ๋ยอะไรมาใส่เพิ่มอีก แต่ถ้าเราใช้คู่นี้แล้ว เราไม่ต้องใส่อะไรเลย
อืม
ใช้คู่นี้ อย่างเดียวเลย
โอ้ต้นไม้ก่อนหน้านั้นมันมีโรคอะไรของมังคุดที่มันเป็นโรคหลักเลย
ที่สวนมันไม่มีเนาะมัน เล็กๆน้อยๆอ่ะมันก็มีจะมีใบเป็นจุดๆนิดๆหน่อยๆอะไรแบบเนี้ย
เหรอ
จ้ะ
หลังจากนั้นก็ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีฮะ
เอาละพี่ขวัญพี่ลืออะไรที่ทำให้พี่ขวัญเนี่ยอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรคนอื่นว่าทำอย่างไร
พี่น้องทุกคนครับ ที่มาปลูกมังคุด มันมียาดีครับ นี่ครับสองตัวนี่คือยาดีครับ
ไคโตซาน
ที่ผมใช้อยู่ครับ ใช้แล้วรับรองไม่มีการผิดหวังครับ ได้ผลจะแท้เลยครับ นี่แน่นอนนะครับ นี่เรื่องจริง ผมพูดมานี่เรื่องจริงครับมีแค่นี้นะครับ <laughs>
พูดจากใจพูดสั้นๆแต่ได้ใจความ
จาก ครับครับ
พี่ขวัญไม่พูดเพราะอยากจะรวยอยู่คนเดียวเงียบๆเอาละวันนี้ดีใจด้วยครับที่ทั้งสองท่านสามารถใช้ทั้งเวิลด์แพลนท์และเวิลด์แพลนท์ไคโตซานนะครับ
ครับ
ให้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรบอกกันต่อไปครับ
ครับ
รับรองได้ว่าหัวใจของทุกท่านนะครับมีแต่คำว่ารวยรวยรวยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมีแต่
รวยกับรวยครับ
พูดดีอ่ะว้ายยอดเลยครับผม